ชุดเดียวหายเหี่ยว เธอไปทำอะไรมา ทำไมหน้าดูแก่ขึ้น เธอไปทำอะไรมา ทำไมหน้าดูเด็ก หน้าดูสวย หน้าดูอ่อนเยาว์ขึ้น คุณอยากจะให้เพื่อนคุณทักคุณว่าอะไรก่อนดีคะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณกำลังเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องหน้าบาน ผิวหย่อนคล้อย หน้าเหี่ยว ดูหน้าแก่ วันนี้ครูธัญมีตัวช่วยให้กับคุณค่ะ ชุดเดียวหายเหี่ยว ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ก็สามารถทำให้หน้าคุณเนี่ย firm กระชับเด้งขึ้นได้ เพียงแค่ทาและนวดเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้า เราจำเป็นที่ต้องเริ่มต้นทำความสะอาดผิวหน้าของเราก่อน ให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขจัดคราบสิ่งสกปรกที่ตกค้างบนผิวหน้า และตัวนี้นะคะยังช่วยเพิ่มความบำรุงให้กับผิวของเราแข็งแรงขึ้นได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเป็นการสครับผลัดเซลล์ผิว ตัวสครับผลัดเซลล์ผิวนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ ทำไมเราถึงต้องสครับผลัดเซลล์ผิวล่ะ บางทีเนี่ยเราแต่งหน้ามาตลอดเลย แล้วเราไม่ได้สครับผลัดเซลล์ผิว เซลล์ผิวที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยค่ะ ตกอยู่บนผิวหน้าของเรา เราจะทาครีมอะไรเนี่ย เราจะบำรุงผิวอะไรลงไปเนี่ย มันก็ไม่สามารถซึมลึกลงถึงชั้นผิวได้ ฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้า แล้วเอาสภาพเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพเนี่ยให้หลุดออกไปก่อนค่ะ และตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะทำให้ผิวคุณแข็งแรง หน้าฟู หน้า firm หน้าเด้ง ด้วยตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจน ครูจะสอนเทคนิคให้คุณเนี่ยทำได้แบบง่ายๆด้วยมือของคุณเองในการนวดหน้านะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอสอนให้คุณนะคะ ตั้งแต่ขั้นตอนของเริ่มจากการทำความสะอาดผิวหน้า การสครับผิวและมานวดหน้า เราจะสอนตั้งแต่วิเคราะห์ผิวหน้าเลยค่ะ ว่าหน้าของเราเนี่ยมีปัญหาตรงจุดไหนบ้าง มีเหนียงไหม หน้าบานไหม หน้าย้วยไหม ร่องแก้มมีไหม ถุงใต้ตา หนังตาตก ริ้วข้างตา ร่องหว่างคิ้ว ปัญหาทุกอย่างหมดไปได้ด้วยมือของเราค่ะ หลังจากเรานวดเสร็จนะ เราก็จะใช้ Firming Mask คือตัวนี้ Firming Mask นะคะ จะเป็นตัวทาบล็อกครีมบำรุงทุกอย่าง ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นความอ่อนเยาว์ให้กับผิว ล็อกความชุ่มชื้นของผิวของเรานะคะ อยากหายเหี่ยวต้องใช้ชุดเดียวเหี่ยวหายค่ะ ชุดนี้หายเหี่ยวได้แน่นอนนะคะ นอกจากคุณภาพคับแก้วพัฒนาสูตรแล้วนะคะ ปริมาณยังเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ Cleansing ห้าสิบ มิลลิลิตร Scrub ห้าสิบ มิลลิลิตร และตัวคอลลาเจน ห้าสิบ มิลลิลิตร ตัว Firming Mask นะคะ ห้าสิบ มิลลิลิตร ใน Cleansing เนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกวัน ส่วนตัวสครับเนี่ยเราก็ต้องเช็คดูสภาพผิว ซึ่งในคลาสเรียนของคอร์สออนไลน์ครูธัญจะสอนการวิเคราะห์ผิวหน้านะคะ ให้เรารู้ว่าสภาพผิวของเราเนี่ยเราควรที่จะสครับเมื่อไหร่อย่างไรบ้างนะคะ และการนวดหน้าก็ควรนวด สามถึงสี่ วันนวดหนึ่งครั้งนะคะ เราไม่ควรนวดติดต่อกันทุกวัน เพราะการนวดติดต่อกันทุกวัน เป็นการที่ทำให้ผิวเนี่ยถูกรบกวนมากเกินไป อาจจะทำให้ผิวเกิดความหย่อนคล้อยได้นะ ดูผลลัพธ์จากลูกศิษย์ของครูธัญนะคะ ว่าใช้กันแล้วหน้าเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนนะคะ ยิ่งนวดหน้าหน้ายิ่งเด็ก ยิ่งใช้ชุดเดียวเหี่ยวหาย หายห่วงไปเลยค่ะ อยากหายเหี่ยวต้องใช้ชุดเดียวเหี่ยวหายนะคะ